สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับลุงหน่องวิศวกรนอกเวลาครับกับช่องโกโก้จันท์ครับ วันนี้ครับดูแดดเลยครับอันนี้ตอน9โมงเองนะครับแดดแรงเลย วันนี้วันที่5ตุลานะทุกคน เป็นช่วงที่จะเข้าหน้าแล้งแล้วครับฝนเริ่มห่างแล้ว เรามาดูกันว่างานในช่วงเปลี่ยนถ่ายจากหน้าฝนเป็นหน้าแล้งครับจะมีอะไรกันบ้างครับวันนี้จะเล่าให้ฟังครับทุกคนข้างหน้าลุงหน่องเป็นหญ้าที่ อาจจะไม่ได้ตัดมาแค่เดือนเดียวเองนะทุกคนแต่เห็นไหมครับมันยาวมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับหญ้ามันก็จะยาวดีมากๆนะครับแต่พอเข้าหน้าแล้งนะครับหญ้ามันก็จะยาวช้าลงเยอะนะครับแต่ว่าเราก็คงไม่สามารถปล่อยให้หญ้ามันยาวอย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันได้นะทุกคนเราก็ต้องตัดนะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าหน้าแล้งนะครับสิ่งที่ จำเป็นที่จะต้องทำก็คือหนึ่งคือการเคลียร์หญ้านั่นเองนะเหมือนหน้าฝนเลยครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เคลียร์บ่อยนะ ทุกคนครับพอเราตัดหญ้าจนเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนนะครับแล้วก็ เราก็ต้องมาดูงานในการฟื้นฟูระบบให้น้ำของเราเนาะโดยเฉพาะท่อต่างๆเนาะนี่น้องจะเป็นท่อ PVC นะที่เป็นตัวเมนลอยขึ้นมาแล้วก็เป็น PE นะทุกคน เนื่องจากเราตัดหญ้า ด้วยเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยมันมีโอกาสโดนสายเนาะเราไม่ได้เดินแบบฝังเนาะ มันก็เลยต้องมาตามซ่อมนะทุกคน ถ้าเราไม่ตัดหญ้าเราก็จะไม่เห็นรอยนะอันนี้รอยลุงหน่องเอามา เนี่ยมันแตกนะลุงหน่องก็ต้องซ่อมเนาะ แค่เฉพาะเส้นนี้เราก็มีรอยที่ต้องซ่อม อยู่2จุดแล้วเนาะทุกคน ก็ต้องมานั่งไล่ ดูนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำเนาะก็เอาเฉพาะเท่าที่เห็นก่อนว่ามันขาดนะอย่างนี้ก็คือเราเจอรอยมันขาดนี้ เราก็ต้องมานั่งซ่อมนะทุกคนอันนี้ นะครับเพราะนั้นการตัดหญ้าต้องตัดก่อนนะ ตัดแล้วก็ค่อยมาหารอยที่ต้องมานั่งซ่อม นะครับ นั้นปีหน้านี้เราตั้งใจแล้วครับว่าระบบน้ำของเราจะรื้อใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็ทำเป็นระบบที่ฝังนะ ไม่ให้มันมีปัญหาเลยนะต้องมานั่งซ่อม งานต่อไปที่ทำในการเข้าหน้าแล้งครับคือการ รักษาและฟื้นฟูลำต้นนะครับทุกคน อันนี้เป็นต้นโกโก้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะดูลำต้นที่ใหญ่มากๆทุกคน เราก็จะให้ลูกที่ใหญ่มาก่อนนะ มาดูต้นมันโดนอะไรบ้างนะทุกคนดูร่องรอยนะ ตอนหน้าฝนนี่เราจะแทบไม่เห็นเลยนะว่ามันมีอาการแบบนี้นะกิ่งแห้งแบบนี้นะมันจะไม่เห็นเลย นะครับแต่พอมันเข้าหน้าแล้งครับเราจะสังเกตเห็นชัดเจนว่า มันโดนโรค นะครับเข้าทำลายนะเชื้อรานะแน่ๆนะครับเป็นโรคกิ่งแห้งเป็นกับ ทุกยอดของมันเลยนะ ใบมันจะร่วงแล้วก็อาการ พอมันเริ่มอ่อนแอมันก็จะมีตัวแมลงมาเจาะลำต้นเสริมเข้าไปด้วยเนาะเพราะนั้นงานของเราคือเราต้องฟื้นฟูลำต้น ของต้นโกโก้เราด้วยเนาะ เราจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องปรับสภาวะของดินนะ เรื่องของ pH ของดิน อันนี้เราอาจจะต้องเอาพวกโดโลไมต์ปูนขาวมา โรยนะฟื้นฟูสภาพเนาะ แล้วก็อาจจะกำจัดเชื้อราที่ค้างอยู่นะครับ แล้วก็บำรุงต้น อันนี้เป็นงานที่สำคัญนะเพราะอาจจะเป็นเฉพาะของสวนลุงหน่องนะ ที่เป็นสวนไผ่นะทุกคน สวนไผ่ จะต้องสางกอนะครับ ก่อนเข้าหน้าหนาวนะทุกคนเพราะลมมันจะแรงมาก นะครับเดี๋ยวกอไผ่มันจะล้ม เพราะฉะนั้น เราจะต้องหาคนซื้อ ลำไผ่ที่แก่ของเรานะครับ แล้วก็สางเอาไปให้เขาหรือเอาไปขายให้เขานะทุกคนที่เป็นภารกิจในการขายลำไผ่ครั้งแรกต้องขาย งานสุดท้ายจำเป็นมากครับในการเข้าหน้าแล้งครับ คืองานเตรียม ทำทางไฟครับ แนวกันไฟครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือมันยังดูสดยังเขียวนะ ไม่นานครับมันแห้งนะครับ เราจะต้อง เคลียร์พื้นที่ทำให้โล่งทุกคนเพราะว่ามันอยู่ติดถนนสาธารณะแบบนี้นะโยนบุหรี่เข้ามาเรียบร้อยนะไหม้หมดเลยทุกคน มันจะต้องทำทางไฟไว้นะครับทุกคนก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็อยากสรุปคร่าวๆให้เห็นว่าในทุกๆฤดูกาลนะครับ มันก็จะมีงานแตกต่างกันไปเนาะในแต่ละช่วงของฤดูเนาะหน้าฝนตัดหญ้าเยอะนะครับ หน้าหนาวหน้าแล้งนี่ต้องให้น้ำนะครับ ต้องดูแลต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งดูลำไผ่ในเรื่องของ ลมเนาะแนวลมต้องสางกออะไรอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะเฉพาะของพืชแต่ละอย่างนะครับ เราก็จะเห็นว่าเกษตรเนี่ยถ้าเราไปดูใน YouTube แล้วเห็นภาพสวยๆว่าเกษตรมันทำง่ายนะจริงๆ ทุกคนมันไม่ง่ายนะทุกคนมันก็มีงานเยอะนะโดยเฉพาะเริ่มปลูกใหม่ๆนี่งานอย่างเยอะเลยทุกคนมันเหนื่อยมากๆนะเราอย่าไปโลกสวยมองในโซเชียลแล้วดูว่าเกษตรทำง่ายเราออกมาทำเลย เจ๊งทุกรายครับทุกคนมันต้องวางแผนดีๆ แล้วก็ เรียกว่าเตรียมการก่อนจะลาออกมาเยอะนะเพื่อให้มันพร้อมนะแต่ถ้าบอกว่าเกษตรอะถ้าวางแผนดีๆ งานมันจะสบายขึ้นเรื่อยๆ อันนี้จริงครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราวางแผนดีๆ เดินระบบน้ำดีๆทำระบบทางรอบสวนดีๆ ปลูกต้นไม้เป็นระดับชั้นดีๆนะครับ มีรายได้ตลอดนะ มันอาจจะได้รายได้ไม่เยอะแต่มันมีตลอดนะ แล้วมันก็จะสบายขึ้นจริงๆนะทุกคน มาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับทุกคน